โอเคครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับกับพวกเราที่เหลืออยู่นะเดี๋ยวขออนุญาตนิมนต์หลวงพี่
ครับ
นะพวกเราคนเรายกมือไหว้ด้วย ขออนุญาตนิมนต์หลวงพี่นิดนึงนะฮะเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับ ยกมือไหว้ครับยกมือไหว้ โอเคนะครับก็
เดี๋ยวได้เลยครับ อ่านเลขชื่อต่อนะครับ นายนฤพลจิตอุบล
คนแรกเลยนะครับคนแรกเลย
ทหารบก นิมนต์พระกฤษดามีนาครับ นิมนต์ครับ ทหารบก ของพี่นะครับสอนติดใจ
วันนี้จะเป็นคนที่3หรือเปล่านะครับ
นายนิรันดร์อ่อนอมัย ดำ นายธนานัทสินธง ดำ ดำ นายจุมพลจันทอุปลี ดำ ดำ ตำบลพระงาม นายสุรชัยสิงห์สำอางสกุล ดำ ดำ นายอนุวัฒน์แก้วสะเทือน ทหารบก นายจตุรงค์ศรีพงศ์ ดำ ดำ นายอัตพันธ์งามพัก ดำ ดำ นายนรากร ด้วงเดช ดำ ดำ นายดำริเพิ่มลาภ ดำ ดำ นายบุริศเกตแก้ว ดำ ดำ นายนฤทธิ์เหมือนดี ดำ ดำ นายอุดรนาคทอง
ผู้กองครับ กล้องผู้กองเวลาถ่ายวิดีโอไปนานๆทำไมมันร้อนจัง
กูจะรู้ไหมล่ะ
มันร้อนช่วงเลนอะพอมันร้อนปุ๊บมันจะขึ้นเหมือนกับมันขึ้นไอน้ำหน้าจอเลย
ดำ ดำ นายศักดาอินนุ่มพันธ์
มันไม่ใช่กล้องถ่ายวิดีโอ ไอ้กล้องเนี้ยมันถ่ายแค่คลิปสั้นๆเข้าใจปะ
ผมถ่าย10 นาทีหยุด10 นาทีหยุด
มันไม่ได้มันถ่ายแค่สอง
ด ดำ
ไม่ใช่กล้อง
นายวนิชศรีพันธ์
มันก็ถ่าย
เพราะมันซูมไม่ได้ด้วยแหละ ตอนถ่ายวิดีโอมันซูมไม่ได้
ถ่ายก็ถ่ายวิดีโอมันคือ มันทำงานเป็นภาพเนี่ยแต่มันทำงานแบบหลายช็อต
ด ดำ
ถ่ายไปเรื่อยๆใช่ป่ะมันจะทำงานหนัก ไม่เหมือนรูปถ่ายปุ๊บแล้วเก็บ
จับอย่างนี้ไม่ได้เพราะจับอย่างนี้ปุ๊บหน้าจอมันขึ้นขาวขุ่นเลย
นายศักราชศรีแก้ว ดำ ดำ นายขวัญรูปเล็ก
ชุดเมื่อวานนะเอาลง YouTube ไปเรียบร้อยแล้ว ชุดเมื่อวานเอาลง YouTube ไปเรียบร้อยแล้ว
ดำ ดำ นายพิชิตเอี่ยมแจ้งพันธ์ ดำ ดำ
อ้าวยังเหลือเหรอ
นายเอกสิทธิ์ทองบุ
รายสุดท้ายนะครับรายสุดท้าย ดำ
ดำ
ครับสำหรับการจับฉลากก็จบเพียงเท่านี้ครับ